สวัสดีครับ นี่คือไซดี้เรื่องราวความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะครับคงจะเคยเห็นหมอจีนรักษาโรคด้วยการนำเอาขวดมาดูดติดกับตัวของเรา และคุณรู้หรือไม่ว่าทำไมขวดเหล่านั้นถึงดูดติดกับตัวเราได้ครับ
ว้า
พี่ก้าให้ไปเอายามาทาแก้ปวดทำอะไรอยู่เนี่ย
เอาก็พี่เคยดูหมอจีนเนี่ยเขาเอาขวดมาดูดตัวแก้ปวดเมื่อยพี่ก็เลยจะรวบรวมกำลังภายในเนี่ยให้ขวดมันมาดูดตัวว่าไงฮะ
โอ้โห จะบอกว่าที่ขวดมันดูดตัวได้นะ เพราะว่าเขาใช้ไฟช่วยต่างหาก
มั่วอีกแล้วไฟเฟยไม่เกี่ยวเลยกำลังภายในล้วนๆสอนมา
ไฟทำให้ขวดดูดตัวได้จริงหรือ
การที่ขวดโหลดูดติดกับตัวได้นั้น เป็นเพราะเมื่อเรานำไฟเข้าไปในขวด ออกซิเจนในขวดถูกใช้ไปในการเผาไหม้ทำให้อากาศในขวดน้อยลง ส่งผลให้ความดันในขวดลดลงไปด้วยครับ อากาศภายนอกซึ่งมีความดันมากกว่า ก็จะพยายามเข้าไปในขวดแทน คราวนี้เมื่อเรานำปากขวดมาแตะที่ผิว อากาศภายนอกก็จะดันผิวเราให้ติดกับขวดครับ
โอ้ยพี่ถ้าเข้าใจเนี่ยก็เลิกทำท่ากำลังภายในได้แล้ว
อยากจะเลิกแต่เก่งจนนิ้วมันเป็นตะคริวไปหมดแล้วเนี่ยช่วยด้วย
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สวท.